ครับสวัสดีครับ เอ้า วันนี้เรามางานบุญนะครับงานบุญ ก็อำเภอนารองเช่นเคยครับแต่บ้านสุขสำราญครับ มาอู่ชายใหญ่ครับผม มาอยู่ที่รถเสียนนท์นะ เดี๋ยวไปถามหน่อย มา เออเอามา จบแล้ว เร็ว ไหนล่ะ โอ้ยมามามา เดี๋ยวรถกระจกลง มองไม่เห็น เออ อันนั้นพลังสูบเดียว โอ้ย โอ้อันนี้ขาแรงเออ ขาแรงต้องไปใส่หินก่อน แต่เรามาตั้งขบวนครับตั้งขบวนเราไปเทที่โรงเรียนนะครับ อ่ะนี่ ผมอยู่กับรถเสียนนท์นะ อ้าวอ้าว โอ้ พลังสูบเดียวครับ ไปแล้วไปใส่หินแล้ว พอดีบรรยากาศแรงมา สองสามวัน เอาเอา <laughs> ลมลมเริ่มที่จะเปลี่ยนทิศทางแล้วครับ ลมลมจากตะวันออก ไปทางตะวันตกเนาะ ก็เขาเรียกว่า ลมลมหนาวหรือเปล่าแต่ยังไม่หนาวอะไรแบบเนี้ย อันนี้ที่เราเห็นนี่เป็นภูเขานี่คือภูเขาพนมรุ้งนะครับ ภูเขาพนมรุ้งแต่เรายืนอยู่จุดนี้สงสัยจะไม่เห็นปราสาท อ่าสิโนนเร็ว อะไร อะไรอ่ะ เอเลี่ยนเหรอ <laughs> เออ มนุษย์ต่างดาวมาขับรถ หกล้อ อันนี้ก็อยู่ดีครับ พลับพลาทองโอ้ อย่างเก้า ใส่ลูกรังครับ ไฟเต็ม แน่ทีมงานโทรหนึ่งครับ สงสัยจะขับไม่เป็นคันนี้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หนูไม่ได้อยู่โป
I love you.
I love you <laughs> You love I
I miss you.
โดนอะไร ใครเอาอะไรมา
ขับเองไหมวันนี้หรือว่าใครขับ
น้องนุ่น
อะ
ให้น้องนุ่นครับ
นุ่น
อืม
เดี๋ยวไปขับรถ
นี่อันนี้ไม่ทำอะไรช่างเหี่ยวนี่
ล้างรถไง
ไปล้างรถ
ใช่
จีเอาไว้ดูดน้ำมันก็ว่าไป <laughs>
ไดโวไงใช้ไดโวยี่สิบสี่โวลต์แล้วก็หย่อนไป
อ๋อจอดรางรถข้างทางได้เลย
ใช่ใช่ใช่
สบายสบาย
ยี่สิบเมตรมันก็ได้แม่ลูกได้
ไม่ต้องเปลืองไฟเลย
อ๋อ
ใช่
อืม
แล้วหน้าฟงหน้าฝนเราเวลาเราล้างกระบะนะเราไม่ต้องจอดเวลาเราวิ่งหินมาอย่างเงี้ยเราจะไปขึ้นแกลบ
เออ
ขึ้นอะไรเงี้ยมันเปื้อนเราก็สามารถล้างได้
แล้วไปถอยลูกติดอะใครไปดึงให้
อยู่ไหน ที่ไหน
<laughs> อยู่ไหนอยู่แถวไอ้นั่นแหละ
อยู่ปราสาทอ่ะ
เออ
รถไถ
รถไถดึง ตัวแม่ดึงไม่ได้
ไถดึงขึ้นอยู่ เก้าห้า
บอก
เก้าห้า
ตัวแม่ดึงไม่ได้
อ๋อรถไถช่วยดึง
มันลื่นมันลื่นมัน
ตัวแม่ตัวแม่
ใช่
อ๋อ
ไม่ดึง
ตัวแม่มันโดนดินลื่นไง
เออ
มันโดนดินเหนียวแล้วมันเกาะดินเหนียวมาแล้วไอ้ทางเข้าอ่ะมันไม่เคยมีรถไปไง
เออ
เออ
ดีนะไม่ล้มทับบ้านเขา
เอียงเลยดินมันขาดเลยพอถอยไปปุ๊บ
<laughs>
ดินมันขาดลงเลยไง
เออเนี่ยแต่ล้มทับบ้านเขานี่
ใช่มันไม่มันไม่เหมือนหกหกล้อไง
ไม่ใช่
หกล้อมันเบาน้ำหนักมันไม่ค่อยเยอะ
เออ อืม
วันนั้นก็น้ำหนัก
ได้
ครับ
แตกแล้ว
เราใช้แต่ยี่ห้อนี้เลยนะ
ใช่ เค ทีเค
ใช่เค ที เค เยอะ เนี่ยใส่รองเท้าผิดข้าง
อย่างนี้เลยยังไม่โต ไม่ได้ว่ายังไม่โต
คนเยอะอยู่ได้เราวันนี้
เยอะอยู่
เยอะเยอะมีแต่ทีมงานเก่าแหละ
มีแต่ทาไอ้ทานะทีมงานหน้าเดิมๆ
นั่นดิฮะช่างเหี่ยว ฮะ
เนี่ย
ไอ้น่ะ ตะปางดิ
อะไรตะปาง
ตะปางทำโบสถ์อะ
วันไหน
สิ้นเดือนนี้มั้งนู่นต้องถามเสียเขา
ตะปางทำบทวันไหน
ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวให้ไอ้ ไอ้ช่างผมเขา หาวัน
ช่างอะไรนะ
ช่างอบอุ่นใจนะ
โอบุญใจเซอร์วิสอะช่างทำสีไง
อ๋อ
ช่างอบช่างอบ
อย่าตรงกับวันที่ผมเด้อ
วันไหน
ของผมวันที่ยี่สิบแปดอย่ามาตรงกันเด้อ
ภายหลังนู่นอีก
อันนี้มันมันออกพรรษาไง
ของผมวันที่ยี่สิบแปด
ก็นั่นเลยยี่สิบแปดเดือนนี้
ใช่ครับ
เออยี่สิบแปดเดือนนี้แต่นั่นน่ะเขาออกพรรษาแล้วไงออกพรรษามันสามสิบเอ้ยยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
ใช่ ยี่สิบเก้า
อืม
ไอ้ตรงมาอย่างไร รถมาเหรอ นายเย อยู่หน้ารถ
คือจึ๊บ
ต้องเอารถตำรวจเพิ่มมานี่อีก
ไหน
เห็นได้ไหมครับเห็นมาจอด ดีเลย ขับเลยใช่ไหมครับขับเลย
เอานั่นดูดูไปซนจับขี่รถตำรวจไปทั่วอีกแล้วนั่นน่ะ โอ้ นั่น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  ใช่ของเล่นซะที่ไหน ช่างเอี้ยวไม่ใช่ของเล่นนั่นนี่นะ
จะเอาไปจอดนู้นก็เลยขอถ่ายรูปก่อน
เอาไปจอดแล้วหันหัวไปนู่นทำไมโอ้ย
ที่ตำรวจบอกว่าไม่ต้องเข็นขี่มาเลย
โอ้นั่นมาแล้ว โอ้ โอ้เห็นอะไรไม่ได้เลยดิช่างเอี่ยวดิ เดี๋ยวก็ติดตามคลิปเราไปครับหลับคลิปนี้บายบายครับผมสวัสดีครับ